สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกับเอกมะขาว FM 99 เหมือนเดิมนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 30 มกราคม 2566 นะครับยังลุ้นยังเชียร์ฟุตบอลเหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะในศึกฟุตบอล FA ครับยังมีคู่สุดท้ายที่ลงเล่นในรอบ 32 ทีมถ้าไม่นับเกมที่จะมาเพลย์ออฟเกมระหว่างดาร์บี้เคาน์ตี้กับเวสต์แฮมก็ถือว่าเป็นคู่สุดท้ายรอบนี้ก็จะเล่นกันในช่วงดึกเลยนะครับ ตี 2:45 ก่อนจะไปวิเคราะห์คู่นี้ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับเอกม้าขาว Line @eak99 ใครที่อยากจะเข้ามาสอบถามทัศนะเรื่องราวของฟุตบอลเข้ามาร่วมกลุ่ม VP เข้ามาขอที่เด็ดเพื่อเป็นแนวทางในการไปลุ้นไปเชียร์ก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ @eak99 @eak99 นะครับอย่างน้อยก็เป็นแนวทางในการไปลุ้นไปเชียร์นะครับมาดูความพร้อมของทั้ง2ทีมดาร์บี้เคาน์ตี้เองเป็นทีมที่อยู่ในลีกวันนะครับปีที่แล้วโดนตัดแต้มไป24แต้มก็ตกชั้นนะครับก็อยู่ในโซนบนดาร์บี้เคาน์ตี้เป็นทีมอันดับที่4ฟอร์มหลังถือว่าดีนะครับชนะรวดทุก รายการมา5เกมติดต่อกันครับนัดที่แล้วในศึกฟุตบอล FA ครับก็ผ่านเจ้าตูบบาร์นสลีย์มาได้เกมในบ้านชนะรวด5เกมหลังก็ชนะรวดก็ถือว่าผลงานค่อนข้างดีครับสำหรับทางด้านดาร์บี้เคาน์ตี้ส่วนเวสต์แฮมนะครับอยู่ในโซนท้ายตารางของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนแข่งเนี่ยอยู่อันดับที่16แต่ว่า ชื่อชั้นณชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่าทางด้านเวสต์แฮมดูดีกว่านะครับถึงแม้ว่าอันดับจะไม่ดีในพรีเมียร์ลีกแต่ด้วยเกรดบอลความห่างเรื่องนักเตะระบบก็ต้องบอกว่าขุนค้อนเวสต์แฮมไปเยือนวันนี้เป็นต่ออยู่ประมาณครึ่งเสาไฟฟ้าและเกมล่าสุดเองก็ชนะเอลตันมาได้ 2-0 น่าจะเรียกความมั่นใจมาได้เยอะพอสมควรนะครับการจัดทัพวันนี้เนี่ยโหเข้าไปดูชื่อชั้นดาร์บี้เคาน์ตี้ตัวดังๆแทบจะไม่มีนะครับอยู่ด้วยระบบทีมเวิร์กแล้วก็ เกรดบอลของดาร์บี้ถ้าเทียบกับลีกวันเนี่ยมันเหนือกว่าคู่แข่งเยอะนะครับส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดถ้าตาม line up ที่คาดการแนวรุกก็จะมีอันโตนิโอมีโบเว่นที่เป็นตัวชูโรงเป็น คู่หน้าที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับส่วน แผงมิดฟิลด์เนี่ยก็มีทางด้านเดแคนไลท์มีซูเชกมีฟินดาวที่จะปักหลักยืนเป็นมิดฟิลด์นะครับแนวรับเคสซูมาออกปาน่าแล้วก็อาเกิดที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงประตูเป็นฟาเบียนสกี้เชื่อว่าวันนี้เวสต์แฮมของเดวิดมอยเนี่ยก็คงจะไม่ทิ้งแน่นอนนะครับก็ต้องการที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปต้องการชัยชนะเพื่อเรียกความมั่นใจในการที่จะต่อสู้ดิ้นรนหนีการตกชั้นจากฟุตบอลพรีเมียร์ลีกณชั่วโมงนี้ดูชื่อชั้นเกรดบอลก็มาทางฝั่งของทีมเยือนแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าต่อให้ดาร์บี้เคาน์ตี้จะเล่นดีในช่วงหลังก็ตามแต่เจอบอลเขี้ยว บอล สไตล์ที่บอกว่าต้องการชัยชนะเพื่อเรียกความมั่นใจอย่างเวสต์แฮมด้วยชื่อชั้นของนักเตะผมเชื่อว่าวันนี้ไม่น่าจะต้านทานเวสต์แฮมอยู่นะครับ1ลูกยิง1ลูกชนะได้เฮเลยสำหรับขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับต่อให้ยากแต่ว่าเวสต์แฮมน่าจะผ่านได้เอกมะขาวชี้ชัดฟันธงนะครับให้แฟนๆเชียร์ไปที่ขุนค้อนเวสต์แฮมครับจะผ่านดาร์บี้เคาน์ตี้ชนะเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ